ร่วมงานกับโอโม่ค่ะ
พูดถึงงานวันนี้นิดนึงโอโมมาเปิดตัวผลิตภัณฑ์
ได้ครับผมวันนี้ก็มากับ โอโม Plus White ครับผม
อ่าฮะ
อืม
เขาบอกว่าขาวยาวนานแบบว่าไม่เหลืองแน่นอนและที่สำคัญคือหอมยาวนานติดทน สี่ สัปดาห์ครับ
อา
ตัวนี้มันมีคุณภาพเด่นยังไง
ก็คือมันมีตัว Ultra White Technology ครับผม มันก็จะทำให้ผ้าเราเนี่ยไม่หมอง และที่สำคัญไม่ซีดด้วยนะครับ
ค่ะตอบโจทย์
ขอแบบตัวพี่
แบบตัวพี่ขาวแบบตัวพี่ครับ
ตอบโจทย์ช่วงนี้ด้วย คือน้อง ๆ เปิดเทอมกันแล้ว
ใช่ครับผม ก็สำหรับใครที่แบบว่าเพิ่งเปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาแบบว่าโอโมเนี่ยไปซักได้ครับผมรับรองว่าขาวแน่นอนครับ
อา พีเล่าอีกครั้งเกี่ยวกับบรรยากาศการถ่ายทำโฆษณา
ครับ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ?
ก็สนุกดีครับก็โฆษณาไปถ่ายกับแบบว่าน้องๆเด็กๆอะไรอย่างงี้ครับผมก็ไม่ค่อยได้มีงานถ่ายกับเด็กเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยพอไปแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ได้
ค่ะ อา
energy อีกแบบหนึ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็น้องๆเขาก็น่ารักมาก
อืม
เด็กๆบูทไหมคะ
เด็กๆบูสครับ
อา
น่ารักมากเลย
การ
อืม
ไม่งอแงเลย
ทำงานตรงนี้ อืมการทำงานตรงนี้เป็นไงบ้างกับการเป็นพรีเซนเตอร์ต่อเนื่องเป็นปีที่สองแล้ว
ดีใจครับดีใจครับผมที่แบบว่าได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวโอโม่ครับแล้วก็เป็นปีที่สองแล้วด้วยครับผมปีที่แล้วก็จะเป็นแบบหอมแบบ Luxury ปีนี้ก็จะมาแบบ Ultra White เนี่ย
อา อย่างวันนี้เองแฟน ๆ ก็มาต้อนรับ รอรับนานมากเลยนะพี่ มารอนานมากเลย
ใช่ใช่ใช่วันนี้ฝนตกด้วยครับผม
เออ
แล้วก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอแฟนๆครับแล้วก็ดีใจดีใจมากๆครับ
ค่ะ อืม
ทางโอโมก็จะมีกิจกรรมพิเศษด้วยโอโมโอลิมปิก
ใช่โอโมลิมปิกครับผมวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ครับก็มีผู้โชคดี สามร้อยห้า ท่านครับผมก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันแล้วก็ติดตามข้อมูลทุกอย่างของทางโอโมเนี่ยได้ทาง Official ของทางโอโมใน Facebook ครับ
อืม ค่ะ ฝากอีกครั้งเลยค่ะฝาก
โอเคฝากครับ
คน คนที่อยากซื้อโอโม่ต่าง
ฝาก
ๆ ยังไงบ้างคะ?
ได้ครับผมก็ฝากแบบแม่ๆละกันครับผม
ได้ได้
จ้ะ
แม่ๆที่บอกว่าซักผ้าให้ลูกตอนเปิดเทอมอะไรเงี้ยครับก็ฝาก โอโม plus ไว้ด้วยนะครับผมครับ
ค่ะ โอเค
ไปครับ
อา ค่ะพี่ถามถึงเรื่องงาน
ไปครับ
งาน B-Quik ไปร่วมกับ กับบิวกิ้น
งาน บี ควิกครับ
เขาว่าเอาใจโกสุดฤทธิ์สุดเดชเลยเหมือนกัน
เอาใจก็อ๋อใจโก
ทำยังไงคะ?
พี่ไม่ได้หวังสมบัตินะ
อา
ไม่ได้หวังอะไรเลย
<laughs> พี่ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
พี่ไม่ได้หวังหุ้นของบริษัทนะ
<chuckles> ใครคะ?
ครับผมก็ก็สนิทกับอาโกครับปกติแบบเวลาไปบ้านเขาอะไรเงี้ยพี่ก็จะเจอแบบว่าโกเอ๋ตลอดอะไรเงี้ยครับผมแล้วเหมือนแบบโกเอ๋เขาจะมีความแบบวัยรุ่นวัยรุ่นอะไรเงี้ยเขาก็
อืม
ค่ะ
จะมาชวนพี่คุยแล้วเขาชอบช้อปปิ้งด้วยไง
อา
ก็เลยแบบว่าเหมือนคุยกันเรื่องเสื้อผ้าเยอะอะไรเงี้ยครับ
ถึงกับว่าต้องไปย่อรับเลย
ไปย่อรับเลยเพราะเขาคือคุณเอ๋
อา
แห่งบีควิก
ค่ะ
เออ
ครับผม
ซึ่งเราก็ไม่เกรงใจหลานเขาเลยที่อยู่ข้างหลัง
หลานเขาเจอกันบ่อยอยู่แล
อ้า
วเขาก็แบบว่าสนิทกันอยู่แล้ว
เออเป็น
ค่ะ
เขาไม่โกรธหรอก
เออเป็นการบัฟหรือเปล่าของคุณ
เออ <chuckles>
คือบ๊อบว่า
เป็นการบัฟบัฟเอิญเหนือกว่าคุณ
เราเหนือกว่านะ
อยู่แล้วโกเอ๋เขารักหนูกว่ามากกว่าอยู่แล้ว
ว่า
เออ แต่พี่ยืนยันว่าเราไม่ได้หวังสมบัตินะเมื่อกี้
เราไม่ได้หวัง
ไม่ได้หวัง
อ
สมบัติ
หุ้น
า คือ คือเมื่อกี้เขาบอก เอ่อ บิวกิ้นเขาบอกว่าเราเนี่ยมาเปลี่ยนล้อรถนี่คือไม่ต้องจ่ายเงิน ไม่ต้องเสียเงิน
คือหนูจะจ่ายแต่ว่าโกเอ๋เขาไม่ให้หนูจ่ายไงพี่หนูก็เลยบอกว่า
อา
เชื่อฟังผู้ใหญ่เนาะ
ใช่ต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่
อืม
ก็ตอนแรกจะจ่ายแล้วโกเอ๋บอกว่าจะจ่ายทำไมเดี๋ยวว่าโกออกให้อะไรอย่างเงี้ย
อา แต่ว่ากิ้นเขาต้องจ่ายนะ
เออ
เขาบอก
เพราะว่าเป็นเงินในบ้านเขา
<laughs> เออ
รู้สึกพิเศษไหมคะกับการได้สิทธิต่างๆจากเขา
ก็จริงๆก็ ขอบคุณเขามากกว่าครับผมเขาคงเอ็นดูเราอย่างเงี้ยในฐานะแบบว่าแบบ ลูกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเหมือนเราเขาก็
อืม
treat เราเป็นลูกเขาอะไรอย่างเงี้ย
เราใช้ลูกอ้อนยังไงครับพีพีเวลาแบบว่าเข้าหาเขา
โกเอ๋เนี่ยเดี๋ยวพาไปช้อปปิ้งนะอันนี้เข้า
อ่
เออ
มาใหม่นะ
า อ่า
อืม
แบบโกเอ๋ไม่เอาจริงหรออะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
เนี่ยถ้าเอาอันนี้เราก็ไปเปลี่ยนยางรถด้วยได้ไหม
อ่า
เออ
ค่อยๆเสียบไป
ต้องใช้เสียงโทนไหน
เสียงประมาณเสียงสิบแปด
เสียงสิบ
อ่า
เสียงสิบแปด
แปด
แล้วสำเร็จไหม
สำเร็จ
เอ
สำเร็จทุกครั้ง
อแพ้แพ้ทางพีพี
ก็เขาโกเอ๋เขาน่ารักครับผมจริงๆแบบว่าจะจ่ายตังค์แล้วจริงๆแบบหมายความว่าบอกโกเอ๋ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูจ่ายตังค์เพราะมันแบบนี้หน่อยๆอะไรเงี้ยโกเอ๋ก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาดูแลให้
เอาคือเขาก็ support พีพีในแบบช้อปปิ้งบ้างเหมือนกันอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับผม
เออด้วยเขาเป็นสายช็อปเขามีแบบว่า
อ๋อ
หมายถึงแบบว่าแบบเราก็ช่วยๆกันเลือกของอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
เออด้วยเขาเป็นสายช็อปเขาเคยมีของขวัญอะไรให้พีพีเป็นพิเศษไหมในแบบวาระต่างๆอย่างเงี้ย
สำคัญอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะมีแบบผ่านบิวกิ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
อ๋อ
เขาก็รวมๆมา
เออ
อืม ปกปกติแล้วแล้วเราเรา
เป็นหุ้นจำนวน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นหุ้นใหญ่
<laughs> ซึ่งเราก็ไม่ได้รับไว้
เราไม่ได้รับไว้
อ่า
เราบอกว่าแบบขอเราแบบทำงานตรงนี้ให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะแบบขึ้นแท่นเป็น
อ่า
ซี อี โอ ละ
อ่า
ใช่ครับ
พีพีบี
ซึ่งเรายืนยันว่าเราไม่ได้หวังอะไรจากเขานะ
เจ วี จะเปลี่ยนชื่อเป็น P Quick
อ่า
จะไม่มีแล้ว B Quick
อ่า
<laughs>
หลายคนมองว่าเออ
อะไรนะครับเราได้หมดแล้ว
อ่า
เราไม่ได้หวังสมบัตินะ
ไม่ได้หวังอะไรเลย
เออไม่ได้วางสมบัติเลย
อ่าอีกอ่า
หลายคนมองว่าเป็นงานครอบครัว
ก็ก็จริงๆพี่ก็มองครอบครัวบิวกิ้นเป็นครอบครัวพี่นะครับหมายความว่าเราก็สนิทกันมากแล้วเราก็เราเจอเขาบ่อยมากๆเลยแบบแปดปีที่ผ่านมาก็เจอกันตลอดอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเออเหมือนครอบครัวเขาก็น่ารักแล้วก็เอ็นดูพี่ด้วยแล้วก็แบบเหมือนเขาก็เขาเรียกว่าไงเหมือนเขา treat พี่ดีมากๆเลยครับผมก็
การนัดไปกินข้าวในวันสำคัญหรือว่าเขาเขาจะเชิญทีเข้าไปร่วมกับเขาไหมเขาเหมือนกัน
ก็มีครับก็มีก็มีบ้างก็แล้วแต่โอกาสครับผมเพราะว่าบางทีคิวก็ไม่แบบไม่ตรงกัน
ก็ยืนยัน ก็ยืนยันว่าทุกโอกาสก็พีก็จะอ้อนตลอดไป
ก็ผ่านวันเกิดพี่มาแล้ว
อ่า
โอกาสถัดไปก็น่าจะเป็นวันวันอะไรเดียวใกล้ๆนี้มีเทศกาล
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เลยวันหยุดค่ะ
อ่า
พี่ต้องได้ของขวัญทุก
วันพุธก็ได้ค่ะ
วันพุธ
<laughs> พรุ่งนี้
ทุกวันพุธ
เออ
Happy Wednesday
<laughs> เออ
ครับผม
อ่าโอเคอ่ะ
ไออีกเรื่อง
โปรเจกต์ใหญ่ที่ประกาศออกมาแล้ว
คอน ค่ะ
ครับ
พีพีบิวกิ้น
คอนเสิร์ต
ครับ
กับคอนเสิร์ตปีนี้ยังไงครับพี่
เป็น Billkin and พี พี Krit Double Trouble Concert ครับ
อืม
ก็เพิ่งประกาศไปครับ
เออเป็นไงฮะสำหรับโปรเจกต์นี้มันยิ่งใหญ่อะไรขนาดไหน
ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยทำมาครับผม
อืม
หลายคนลุ้นว่ารัชมังอยู่นะ
ราชมังเลยเหรอจะมาดูครบหรือเปล่า
เออ
โอ้โห
เดี๋ยวจองไปจะเหลือหรือเปล่า
ไม่มีทางเหลืออันหลายหลายเออ plan ไปถึงไหนแล้ว
ที่จริงตอนนี้ก็เริ่มคุยกันถึงแบบว่าเรื่อง part โชว์แล้วครับว่าแบบเฮ้ยใครจะมาเป็นแขกรับเชิญใครจะมาบ้างแบบว่าจะมีโชว์ part ไหนยังไงบ้างครับผมสถานที่ก็เลือกกันไปแล้วด้วยครับ
อย่างเรื่องสถานที่นี่สรุปหรือยังอะไรนักข่าวแฟนคลับ
แล้วเรา
สรุปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราประกาศแล้วกัน
ลุ้นมาก อืม
เราเราให้ใครเป็นคนตัดสินใจกับเรื่องแบบนี้อะส่วนใหญ่แล้ว
ก็ก็จะตัดสินใจร่วมกันครับผมก็จะเป็นทั้งพี่กิ้นแล้วก็พี่เบลครับ
อ่า
อืม
ก็จะมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ
วางแผน
สเปซมันจะใหญ่ยิ่งขึ้นไหมคะหรือว่า
ก็ใหญ่นะ
อ่า
ใหญ่ใหญ่แบบ พี่ว่า
ว้าวเลย
จะพูดยังไงดีอ่ะ คืออยากจะพูดแต่พูดไม่ได
เอา feel ใบใบอ่ะ feel ใบ้ ใบอ่ะ
แต่
เออ
พี่เคยไปเล่นที่นี่แล้ว พี่เคยไปเล่นที่นี่แล้วครับผม
งานราชมังก็หมดสิทธิ์แล้วสิ
สองปี
เฉลยเหรอ
มันร้อนไงมันหน้าฝนเดี๋ยวเออเดี๋ยวกลัวแฟนๆปีอ่ะ
อ่า
เอางี้จุคนได้ประมาณเท่าไหร่
มากกว่า Impact
ว้าย
แต่แต่แฟนคลับ
เห็นว่ามันจะไปยังไงอ่ะนี่ก็หลุดไปเรื่อยแล้วเนี่ย
แต่แต่ แต่แฟนคลับเครียดแล้วนะกลัวกดบัตรไม่ได้อ่ะ
กดบัตรได้กดบัตรได้ครับผมพี่ว่ายังไงน่าจะแบบ ก็รอรอดูแล้วกันครับ
อาจจะมีรอบพิเศษรอบเพิ่มหรืออะไรเงี้ยพี่ถ้าเกิดว่าถือว่าบัตรรอบแรกหมดภายในหนึ่งนาทีอะไรเงี้ย
โปไปหมดแล้วเนี่ยพี่จี้หนูว่า ใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวเตรียมบอกครับผม
จริงๆเตรียมเตรียมแผนไว้นะ
ก็จริงๆแบบเราถ่าย เค วี เราถ่ายแบบว่าชิ้นงานทั้งหมดของคอนเสิร์ตเนี้ยไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็รอติดตามแล้วกัน จริงๆพี่ว่าคอนเซ็ปต์มันคือ Double Trouble เนี่ยแหละครับผมหมายความว่าแบบ บิวกิ้นก็เป็นตัวปัญหาคูณสอง
เออเหรอ
ไม่เกี่ยวอะไรกับพี
เออเตรียมเตรียมแผนกันมานานไหมครับกว่าจะมีครั้งนี้เกิดขึ้นได้
โอ้ตั้งแต่มกราแล้วครับจริงๆจริงๆคอนเสิร์ตคู่เนี่ย
อืม
plan กันมาตั้งแต่มกราแล้วแล้วก็ดูเรื่องสถานที่ดูเรื่องแบบธีมอะไรนู่นนี่นั่นตลอดครับผมเพราะว่าบิวกิ้นเขาจะมี part ที่เขาไปไปทัวร์มาด้วยครับก็เลยแบบว่ารอเขากลับมาก่อนแล้วก็ตัดสินใจทีเดียวครับผม
แสดงว่ากว่าจะลงล็อกแต่ละคนก็ หาคิวกัน
นาน หาคิวกันยากครับแล้วช่วงนี้แบบว่าเหมือนทำงานหนักกันทั้งคู่ด้วยครับผม
อืม
พอไปพอเป็นคอนเสิร์ตที่
ชื่อคอนเสิร์ตเหรอครับจริงๆอ่ะพี่เป็นคนคิดขึ้นมาชื่อเนี้ย
อ่า
Double Trouble ครับผมแบบลองเสนอทีมงานดูอะไรอย่างเงี้ยเขาถามว่าแบบเหมือนถ้าทำคอนเสิร์ตคู่อยากอยากจะแบบตั้งชื่อว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมองว่าแบบ
อ่าฮะ
เออ Double Trouble มันก็ดูน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมเหมือนแบบ บิวกิ้นก็เป็นตัวปัญหา พี่ก็เป็นคนคอยช่วยแก้ปัญหา
เออ อ่า
และชื่อนี้มัน final ที่เราเลยใช่ไหมคะหรือว่าเขาไม่มีสิทธิ์ออกเสียงเลย
เราคิดเลยไง
เขาไปไป final ที่พี่เบลครับผม
อ่ากินเขามีแย้งไหมคะ
พี่เบลเป็นคนเลือก กินไม่มีแยงครับกินเขาตามใจ
อ๋อเหรอ
เออ
ก็ลองแยงดูสิ
อ่าจะทำไมคะจะทำไมคะ
ก็ไม่ทำอะไร
เออ
แต่แต่ความคาดหวังของแฟนคลับมีสูงมากเลยนะกับคอนเสิร์ตครั้งนี้ของเราสองคน
อย่าคาดหวังสูงสิกดดัน <laughs> ก็ก็พยายามทำเต็มที่ครับผมพี่ว่าจริงๆแบบสองคนก็พยายามแบบว่าคิด part โชว์ออกมาให้มันใหม่จริงๆแล้วก็ อุ้ยก็พูดไม่ได้อยู่ดี
พูดหมดค่ะพูดหมด
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวเรารอรอเลยครับรอติดตามรายละเอียดครับ
ก่อนจะถึงคอนเสิร์ตคู่จะมีเพลงคู่ปล่อยมาก่อนไหมคะ
พูดเหมือนรู้เลยอ่ะพี่
อ่า ไอ้เฉลยแล้วนะ
นี่คือเฉลยเลยนะ
อ๋อก็เฉลยไปแล้วนี่ ไม่รู้จำไม่ได้
เออ
ร้อนมาก ร้อนมากพี่ว่าแอร์ที่เนี่ยเสีย
อ่ะ ถ้าเปิดมาขนาดนี้
เบลอไปหมดแล้วเนี่ยพี่ก็มาหลอกถามจนหนู
ไม่มีอะไร
ไม่โป๊
เบลอ
โป๊ะ
เท่าไหร่ไม่โป๊เท่าไหร่
ไม่มีโป๊เลย
เลย
เออ
ถ้าเปิดมาขนาดนี้มันต้องมีแล้วแหละ
ไม่รู้เรื่องหนูไม่รู้เรื่องปวดหัวแล้ว เป็นลม
แสดงว่ามันมีลุ้นมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับคู่อะไรใด
รอติดตามรอติดตามไหมครับ
เออจะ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 
อ๋อ เหมือนหมดแล้วนะพี่
อ่ะอ่ะช่วยอ่ะตอบล่าสุดเพิ่งไปดูคอนเสิร์ต
เออ
แอล แอล มา
ครับ
ไปให้กำลังใจใครเอ่ย
ไปพี่การเขาชวนครับผมแล้วเขาก็เลยบอกว่าแบบเออไปไปก็เดี๋ยวไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราก็ไม่เคยตอนแรกไปไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบไปเช็คดูก็แบบอุ้ยมีโฟร์มีเจมีไนน์มีหลายๆคู่เลยสิบแปดคนครับผมก็เลยแบบเฮ้ยไปดูดีกว่าว่าแบบคอนเสิร์ตเขาจะเป็นยังไง
อ่าไปหา reference ในตัว
ไปแบบก็ไปดูด้วยว่าแบบเอ้ยเหมือนโชว์เขาจะเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ยเพราะเราไม่เคยดูเหมือนกันโชว์ที่แบบมีคนแบบสิบแปดคนเลยอย่างเงี้ยครับ
เออเป็นไงบ้าง
สนุกครับสนุกมาก
กับตรงนั้นเป็นไงบ้าง
รู้สึกว่าแบบอุ้ยเหมือนแบบโชว์เขาดีมากแล้วแบบ dynamic โชว์ต่างๆที่มันไล่ไปอะไรเงี้ยมันมันดีมากๆเลย
เห็นไหม
โฟร์
เออ
ก็รักทั้งคู่รักทั้งโฟร์รักทั้งเจมีไนน์
เออ
ครับผมแต่ main โฟร์มากกว่านิดหน่อย
อ่ะ
อ่ะอ่ะ
กูไม่คิดว่าน้องเขาจะเห็นเหมือนกันครับผมแบบตอนแรกก็แบบไม่ได้จะออกไปอะไรเงี้ยแต่เหมือนแบบอยู่กับพี่กันไม่ก็บอกว่าไปดูสิอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลย bye bye เขาเขาเห็นพอดีเขาก็เลย bye bye กลับ
ๆอืมโอเคพี่พี่ขออนุญาตถามถึง
อ่ะอ่ะ
เรื่อง
เรื่องที่
ที่จะฟ้อง
ฟ้องคนโพสต์นี้
ไม่อนุญาต
วาย
อ่ะ งั้นขออนุญาตเลยละกัน
เป็นไงบ้างพี่กับการตัดสิน
อ่ะพอพอ
เป็นไงบ้างครับคุณ
ใจฟ้องเนี่ย
พอโพสต์ดูหมิ่นเรา
ก็เรื่องที่ฟ้องใช่ไหมครับเรื่องที่ฟ้องก็จริงๆเป็นทีมงานมากกว่าครับผมก็พี่ๆทีมงานเหมือนมีแฟนคลับเนี่ยแฟนๆ
ใช่ อืม
ดี เอ็ม ไปหาว่าแบบมีคนพูดอย่างนี้นะมีคนแบบพูดแบบดูหมิ่นเรานะอะไรอย่างเงี้ยครับผมทางทีมงานก็เลยเอ่อปรึกษาพี่ว่าแบบเราจะทำการฟ้องดีไหมหรือยังไงพี่ก็บอกว่าเออก็ก็ได้ครับผม
อืม อืมแสดงว่าโพสต์นี้ก็คือมันค่อนข้างจี๊ดจี๊ดใจตัวพี่พอสมควร
ก็จริงๆพี่ว่ามันมันมันเป็นเรื่องของการให้เกียรติกันนะครับผมเหมือนที่เคยพูดไปตลอดครับจริงๆเอ่อคนเราจะไปคอมเมนต์อะไรก็ได้พูดอะไรก็ได้ในโซเชียลครับผมแต่ว่าจริงๆมันต้องอยู่ในขอบเขตของการให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยแล้วก็อะไรที่ไม่เป็นความจริงแล้วมันจะทำให้พี่เสียหายเนี่ยพี่รู้สึกว่าเออสิ่งเนี้ยพี่ก็ยอมความไม่ได้เหมือนกัน
อืม
พอมันสร้างความเข้าใจผิดอะพี่มันก็ต้องมีคนที่เชื่อแล้วก็คนที่ไม่เชื่อเหมือนกันพี่พี่รู้สึกยังไงบ้างครับแบบนี้
ใช่ครับ ก็จริงๆพี่ว่าตัวเราเองเรารู้ดีที่สุดเนาะพี่หมายความว่าตัวพีพี่ก็รู้สึกว่าพี่รู้ว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องจริงเรื่องไหนเป็นเรื่องที่ไม่จริงครับผมแต่ว่าส่วนสุดท้ายแล้วเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยพี่ไปบังคับเขาไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าอะไรที่เราจะพอที่จะปกป้องตัวเองได้เราก็จะทำ
อืม
พอมันไม่ใช่ครั้งแรกๆอะพี่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องเพิ่มดีกรีความที่แบบเอาจริงมากขึ้นไหมอะ
ใช่ครับ ก็เอาจริงทุกครั้งนะครับแต่ว่าเหมือนทุกคนก็แบบ
อืม
ก็เขาก็บางคนก็ไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะบางคนแบบว่าเป็น account ที่เราก็แบบสืบหาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็ค่อนข้างหายากเหมือนกัน
อืม
แต่คนไหนที่เราหาตัวได้เราเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีการนัดมาไกล่เกลี่ยกันครับ
อืมอย่างครั้งนี้เองก็มั่นใจว่าจะเอาจริงเอาเอาให้ถึงที่สุดเหมือนกัน
ก็ให้ถึงที่สุดครับผมก็
เคสเคสแสดงว่าเคสก่อนหน้านี้ก็มีไกล่เกลี่ยกันไปบ้างแล้วใช่ไหมพี่
ก็มีครับจริงๆมีมาเรื่อยๆครับผมก็ก็มาไกล่เกลี่ยกันมาพูดคุยกันว่าเอ้ยทำไมทำไมถึงทำอย่างนี้แล้วก็บางทีตัวพี่เองไม่ว่างอะไรเงี้ยก็ส่งทนายไปครับ
อืมแล้วหลัง
ส่วนใหญ่พี่ยอมไหมอะพี่ยอมความไหมอะ
พี่ก็พี่ก็ยอมนะครับหมายความว่าเออก็ไม่ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แบบอยากอยากถามเขามากกว่าว่าจริงๆแบบเฮ้ยเรา ทำอะไรให้เขาไม่สบายใจหรือเปล่า การเป็นเราเนี่ยมันมันทำให้เขาไม่ชอบหรอทำไมล่ะอะไรอย่างเงี้ยเราอยากรู้เหตุผล
อืม
แล้วแล้วเหตุผลของเขาคืออะไรอ่ะพี่ที่เขาบอกพี่มา
มากกว่าครับ เหตุผลเหรอครับจริงๆก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบรู้เท่าไม่ถึงการณ์บ้างบางทีก็รู้สึกว่าเออเป็นแบบอารมณ์ชั่ววูบไม่เขาไม่ทันได้คิดอะไรอย่างเงี้ยครับผมหรือบางคนก็จะรู้สึกว่าแบบเขาแบบเขาแค่รู้สึกไม่แบบไม่มั่นใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยรู้สึกว่าแบบเขาไม่ชอบให้คนมาแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบดี
คือสุดท้ายแล้วมันคือปัญหาของเขาเอง
อืมใช่มัน
อ่า
ถูกไหม
เป็นปัญหาของเขาเองบางทีเขาก็เกิดจากความเครียดสะสมของงานบางทีเขาก็เกิดจากการที่แบบเขาทะเลาะกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
พอดีเห็นรูปเราเลยระบายเลย
ก็เห็นรูปเราพอดีก็เลยแบบว่าสักหน่อย
อย่างเคสล่าสุดนี้ตัวของมีเขาได้ติดต่อมาคุยไกล่เกลี่ยกับพีบ้างหรือยังครับ
ยังครับผมคนนี้ยังครับแต่ว่าคนนี้ก็เหมือนจะไปดำเนินการแจ้งความเรียบร้อยแล้วครับ
อืม อืม
อันนี้คือก็จะจะดำเนินต่อไปถึงขั้นฟ้องเลยถูกไหม
ใช่ครับก็จะเออดำเนินความต่อไปเรื่อยๆครับผมก็จะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนแล้วครับ
อืมทางผู้ใหญ่เป็นคนดูทั้งหมดหลังบ้าน
ของคุณบี
คุณบีเลยใช่ไหมคะ <laughs>
ของคุณบีคุณบีชอบฟ้อง
เออแต่ตอนนี้ตัวของพีเองก็ไม่ได้เครียดหรือว่าไม่ได้กังวลอะไรใช่ไหมคะ
ไม่เครียดครับจริงๆพี่รู้สึกว่าแบบพี่พี่ไม่อยากไปเสียเวลาหรือว่าให้คุณค่ากับแบบข้อความที่มันที่มันไม่เป็นจริงด้วยแล้วก็แบบเป็นข้อความที่มันจะ
อืม อืม
toxic เราด้วยพี่รู้สึกพี่รู้สึกว่าแบบพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่จะเก็บสิ่งนี้ไว้ทำไมครับผมพี่เอาเวลาไปให้กับแบบเนี่ยแฟนๆที่เขารักพี่ที่เขาเดินทางมา
อืม
support พี่มากกว่า
อืม อยากจะเตือนอะไรแบบว่าคนที่ก็ยังยังยังทำอยู่อย่างเงี้ย
เพราะว่า หรือเห็นหรือเห็นว่าดาราเองก็คือเป็นเป็นสิ่งที่รองรับอารมณ์เขาเหมือนกันอะไรแบบเนี้ย
เออเป็นที่ระบาย
ใช่ครับก็จริงๆพี่รู้สึกว่ามันคือการให้เกียรติซึ่งกันและกันมากกว่าครับหมายความว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นคนที่เรารักล่ะสมมุติมีคนมาพูดกับเพื่อนเราที่เรารักอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยตัวเพื่อนเราจะรู้สึกยังไงมากกว่าครับผมแล้วก็อยากให้ก็ก็ย้ำอีกรอบแล้วกันนะครับว่าอยากให้ให้เกียรติซึ่งกันและกันครับผมเราไม่แบบดาราศิลปินก็ไม่ใช่แบบที่ระบายของใครที่จะแบบอุ๊ยวันนี้ฉันอารมณ์เสียเอาสักหน่อยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ก็อยากให้แบบเออไปไปจัดการความรู้สึกตัวเองดีกว่าหรือว่าถ้าเครียดหรือว่าถ้ารู้สึกว่าแบบกดดันจากอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ลองแบบคุยกับเพื่อนไหมปรึกษาแบบเพื่อนๆปรึกษาครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
โอเคขอบคุณค่ะอินเสิร์ตกันนะ
เย้ขอบคุณพีค่ะ
พี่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 คะที่ฟ้องนี่เพราะว่าเขาเอ่ยชื่อเราเลยใช่ไหมคะ
ที่ฟ้องนี่เพราะว่าเขาเอ่ยชื่อเราเลยใช่ไหมเขาเอ่ยชื่อเราไหมครับ
ต้องเปลี่ยนชื่อสิชื่อเราฟ้องไม่ได้
ใช่เขาเอ่ยชื่อเราเลยใช่ไหมเราก็เลยต้องฟ้อง
ไม่ถ้าเอ่ยชื่อไม่ได้เราก็ถ้าเขาไม่เอ่ยชื่อเรา
เราเราฟ้องไม่ได้
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันขอไปเช็คก่อน
เขามาคอมเมนต์ใต้
น่าจะเป็นคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
เป็นคอมเมนต์ใต้ภาพเหรอมั้ง
เออจะเป็นคอมเมนต์
คอมเมนต์ใต้ภาพพีอะไรสักอย่าง
อ่ะถ่ายรูปครับพี่อ่ะพี่พี่ก็มาก่อนก่อนก่อนหนึ่งสองสามพี่เดี๋ยวอีก